สวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับสู่ Keep Learning Channel นะครับอยู่กับพี่ตูนเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับไม่ได้เป็นการรีวิวนะครับแต่เป็นโอกาสพิเศษในการที่พี่ตูนได้มาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษนะครับของศกลระดับเขตบางรักนะครับในหัวข้อแนะแนวการศึกษาต่อนะครับจบศกลแล้วสามารถเรียนต่ออะไรได้บ้างและที่สำคัญนะครับเป็นหัวข้อเรื่องของทักษะสำคัญในตลาดแรงงานในอนาคตด้วย
ในวันนี้นะครับพี่ตูนได้มีโอกาสได้มาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในวันปัจฉิมนิเทศของศกลแขวงมหาพฤฒารามเขตบางรัก ในหัวข้อวันนี้ที่พี่ตูนบรรยายนะครับเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการแนะแนวการศึกษาต่อสำหรับน้องๆที่จบในวุฒิของกศนไม่ว่าจะเป็นวุฒิมต้นหรือวุฒิมปลายจบแล้วสามารถเข้ามรัฐหรือมเอกชนคณะสาขาไหนได้บ้างนะครับรวมไปถึงนะครับพี่ตูนได้เติมในส่วนของทักษะ skill ที่ใช้ในอนาคตในการทำงานไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านความคิด หรือแม้กระทั่งทักษะ เอ ไอ ด้วยนั่นเองนะครับวันนี้น้องๆได้รับความสนุกสนานความรู้แบบอัดเต็มแน่นๆเลย ครั้งหน้าพี่ตูนจะไปที่ไหนนะครับรอติดตามได้เลย
และนี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับในการมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะครับแล้วก็น้องๆได้รับความรู้มากมายนะครับในการจบไปแล้วเรียนต่อที่ไหนนะครับถ้าคลิปพี่ตูนมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่ตูนด้วยนะครับหากคุณครูคนไหนหรือใครสนใจให้พี่ตูนเป็นบรรยายพิเศษสามารถติดต่อได้ที่ข้างล่างได้เลย